สวัสดีครับ rideสาระ EP นี้เราพามาที่จังหวัดระยองนะฮะยังอยู่จังหวัดระยองอยู่ฮะแต่ตอนนี้นะฮะ ผมไม่ได้พาไปริมทะเลนะผมพามาที่สวน และไม่ใช่สวนองุ่นไม่ใช่สวนชมพู่แต่คือสวนมะพร้าว เราพามาที่ร้านครัวมะพร้าวอ่อนนะฮะขับรถมาจากตัวเมืองระยองนิดเดียวแต่ที่เด็ดก็คือเข้ามาใน สวนนี้บรรยากาศคือสวนมะพร้าวที่ทึมคลึบไปด้วยมะพร้าวเลยและที่เขาเด็ดเนี่ย เขามีเมนูอาหารเยอะมาก แต่ทุกเมนูของเขาเนี่ยเกือบหมดของเขาเนี่ย เขาใส่มะพร้าวเข้าไปในเมนูด้วยก็คือ mix and match พูดง่ายๆว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะและในบรรยากาศของสวนรอบๆเนี่ยเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นสวนมะพร้าวที่ แหมครึมครึ้มเข้ามานี่อบอวลเหมือนผมอยู่ดำเนินสะดวกบ้านผมซะอย่างนั้นน่ะแต่ที่ประเด็นสำคัญแล้วที่เนี่ยนอกจากร้านอาหารแล้วเขายังมีส่วนของ รีสอร์ทให้เช่าด้วยนะฮะเป็นบ้านเป็นหลังใครจะมาเป็นครอบครัวจะมาพักผ่อนจะมากินอาหารก็สุดแล้วแต่จะบอกได้เลยว่าที่เนี่ยเด็ดแน่นอนเด็ดก็คือการเอาผลไม้คือมะพร้าวในสวนตัวเองตัดออกมาแล้วมาทำกับข้าวเมนูนั้นเมนูนี้ ผสมทุกอย่างด้วยมะพร้าวอ่อน รอดูว่าจะดีจะเด็ดยังไง EP นี้ผมบอกได้เลยว่าระยองฮิไม่ธรรมดาใครๆก็บอกฮะว่าถ้ามาร้านนี้แน่นอนเรามาสวนมะพร้าวคุณต้องสั่งแน่นอนคือนี่ครับ น้ำมะพร้าวปั่นวันนี้เราสั่ง2เมนูนะฮะเมนูแรกคือน้ำมะพร้าวปั่นธรรมดา เมนูอีกเมนูก็คือน้ำมะพร้าวปั่นใส่นมผมบอกได้เลยว่าเด็ดทั้ง2เมนูคุณมาถึงสวนมะพร้าวคุณไม่มาดื่มน้ำมะพร้าวคุณจะมาถึงสวนได้ยังไงนอกจากมะพร้าวปั่นแล้ว <laughs> คุณมาถึงสวนมะพร้าวนี่สิครับ มะพร้าวสดนี่น้ำมะพร้าวสดหอมๆ เดี๋ยวชิมแล้วจะมาบอกว่าหวานขนาดไหน แน่นอนฮะตอนนี้อาหารเต็มโต๊ะ เรามาวันนี้เราเรียกว่าอัปคัตเลยเรามาที่เมนูแนะนำเลยเราไม่อ้อมค้อมเลยเราไปดูเลยฮะเมนูแรกฮะนี่มะพร้าวสดๆแกงคั่วหอยขมมะพร้าวอ่อนครับคุณต้องสั่งนะครับเมนูแนะนำฮะอันที่สองฮะ แกงกะวานไก่บ้าน คุณดูคุณดูคุณดู อันที่สามครับหลนปู และแน่นอนฮะนี่ฮะ ปลากระพงโคโคนัทนี่แต่มาพร้อมกับใบชะพู คุณกินเป็นเมี่ยงได้เลยนะเดี๋ยวผมจะกินให้คุณดูว่าเขากินกันยังไง เอาละนะ ผมเล่นเมนูนี้ก่อนเลยนะ นี่คุณดูง่ายๆเลย ห่อไปสิคุณเคยกิน เมี่ยงคำป่ะคุณนึกได้ว่าคือเมี่ยงคำ ผมบอกได้เลยว่า อารมณ์ เมี่ยงคำอะแต่คือเอาปลา กระพงเนื้อ แน่นๆตัวโต มาทอดแล้วแน่นอน เนื้อปลาเนี่ยเขาดูดน้ำและตัวน้ำซอสเนี่ยมันคล้ายๆเมี่ยงคำก็จริงแต่มีความเปรี้ยวเค็มเผ็ดเด่นขึ้นมามาก บอกเลยว่าเมนูนี้แนะนำ หรือของ หอยขมหอยขม แกงคั่วหอยขม กลิ่นของ เครื่องแกงดี เครื่องแกงเผ็ดร้อนมากนะ กลิ่นที่ออกมาเตะจมูกผมเลยนะ ผมได้กลิ่นมะพร้าวอ่ะความหอมของมะพร้าว คุณนึกออกใช่ไหมมะพร้าวเนี่ยเขาเอาน้ำไปกินละมันมีเนื้อมะพร้าวอยู่แล้วมันมีแกงร้อนๆที่เป็นกะทิใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ย มันได้ความหวาน texture ของเนื้อมะพร้าวอยู่อ่ะ แล้วมันผสมกับ แกงกะทิอ่ะเด็ดมากนะเมนูนี้ผมชอบ ผมให้ผ่าน อีกเมนูหนึ่งที่เขาแนะนำ มาลองดูนะ เผ็ด เครื่องเทศเครื่องแกงมันเผ็ดร้อนมากมีพริก อุ้ยผมไม่รู้ว่า ทำไมเผ็ดร้อนขนาดนี้ ที่แน่ๆนะเขามีเครื่องแกงในเครื่องแกงเนี่ยมีแน่นอนพริกกระเทียม และที่มันเด่นขึ้นมาเนี่ยคือพริกไทยสดพริกไทยสดเนี่ยเวลาคุณเผ็ดผัดร้อนเนี่ยแล้วผัดนัวๆแบบเนี้ย แล้วว่ามันร้อนขึ้นมาเนี่ยมันอ้วกแบบในปาก อร่อย กินกับข้าวจะอร่อยมาก อ่ะแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมากินต่อไปจะเล่าให้ฟังว่าเป็นไงและแน่นอนฮะตอนนี้ฮะอาหารของเราซัดกันหมดทุกเมนูนะฮะบอกได้เลยฮะร้านนี้ฮะครัวมะพร้าวอ่อนฮะฉีกความ ภาพจำของเมืองระยองที่ ไประยองเนี่ยต้องไปกิน อาหารซีฟู้ดนะต้องไปกินซีฟู้ดต้องไปเที่ยวสวนเงาะทุเรียนนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปแต่วันนี้ระยองเหมือนกันฮะสวนมะพร้าวมะพร้าวเป็นดงมะพร้าวเป็นไร่มะพร้าวเยอะจริงๆและเขาเอามะพร้าวมาทำกับข้าวอาหารไทยที่ไม่แตะซีฟู้ดเลยเป็นอาหารไทยรสชาติบ้านๆพริกแกงเครื่องแกงถือว่าเด็ด ไปทำ คลุกเคล้าส่วนผสมกับมะพร้าวบอกได้เลยเป็นเมนู ที่ คนกรุงเทพต้องโดนคนระยองฮินี่ต้องโดนแน่นอนผมชอบที่สุดคือแกงกะวานไก่บ้าน เมนู แกงคั่วหอยขมยอดมะพร้าวอ่อนและนี่ฮะเมี่ยงปลาที่บอกไปแล้วบอกได้เลยว่ามาระยองต้องมาร้านนี้ครัวมะพร้าวอ่อนนะฮะวันนี้ฝากไว้ด้วยและแน่นอนฮะ ฝากติดตามพวกเราด้วย rideสาระวิถีตัวกลมชวนชิมริมทางนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแต่ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยไลค์กันเยอะๆช่วยแชร์กันเยอะๆนะฮะเพื่อนๆได้รู้จักร้านนี้นะครับมาอุดหนุนระยองนะครับระยองปลอดภัยครับขอบคุณครับ